อ่ะพร้อม
อ่ะหลบ
เอาเลยไหม
โอเค เดิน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 
งั้นเฮียก็ช่วยปลดล็อกไอ้ตรงอันนั้นหน่อยหรือไม่ก็ลากมาทั้งตัวมาไม่ลากมาทั้งตัวมาที่มาที่บันไดเลยเออ
ไป ไปเบิดระหว่างเฮียเมฆแต่งตัวอีกรอบหนึ่งได้
ได้
อ่ะ
ขอตรงเอวมัน
แบบนี้ แน่นแน่นขึ้นเหรอ
อ่ะพร้อม
เอาเลยไหม
แน่นแล้วนะ ข้างบนลมเย็นเลย เฮ้ยนนนนทำไมจับอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวไม่ให้เล่นนะถ้าทำแบบนี้จะไม่ให้เล่นนะ
ต้องจับ สองมือนะ
ใครก็ลากหน่อย
มาหลังต้องทำท่าไหน นนบอกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ให้เล่นทำท่าไหน อย่างนี้แปลว่าเล่นไม่เป็นต้องทำท่าไหนครับ
ทำ แต่นนท์ชอบจับตรงเชือก
ไม่ได้ ถ้าจับเชือกก็ต้องจับเชือกสองมือไม่ใช่อันนึงบนอันนึงล่างถ้าจับเชือกก็เชือกสองมือเลยขึ้นไปก่อน
ไม่อยาก
จับเชือกแล้วก็จับตรงนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกไม่ใช่จับอย่างนี้ลงมาก่อน เออจับอย่างนี้ อืมจับไว้เออ
แล้วแล้วอีกข้างหนึ่งอ่ะ
ก็จับไว้แถวแถวเดียวกันเออ เออถ้าจะจับต้องอย่างนี้ตั้งแต่แรก เออ ถ้าอันนี้อันอันนี้อันเดี๋ยวหัวมันจะเอเละ
ทำแม่บ้าง
อ่ะเมฆก็ลากเนาะเออถอดถอดไปลากไปลากเราไปถอดตรงนู้นก็ได้
เอาไป
โอ้ย มายืนหน่อย
ยืนก่อนถ้าเฮียเมฆให้ทำอะไรก็ยืน
อย่าเอียงตัว
ยืนขึ้นมายืนขึ้นมา ไม่ใช่ไม่ใช่เมฆต้องลงมาไม่ใช่เมฆอยู่ข้างบนต้องให้น้องอยู่ข้างบนเออแล้วเมฆถอดให้เสร็จ
อย่าปล่อย
เมฆต้องให้น้องเขาถอดให้เสร็จแล้วลงมาเออ อ่ะตายคิวเฮียเมฆเราต้องถอดอันนี้ออกก่อน ไม่ต้องหมุนก็ได้จริงๆไม่ต้องหมุนก็ได้เออ
ผมเอา
อ่ะแล้วนนลงมาก่อน เมฆหลบให้น้องลงก่อน
ขอแม่สองรอบนะ แล้ว
เออ
แล้วข้างบนสุดอะ
อ่ะ
ข้างบนสุดจะทำอะไร
น้องคนไข่วะเนี่ย
ใช่เหรอ
ล้างไว้หน่อย
อ่ะเดินกลับเองได้ไหม
ได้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 
เมฆเขากลับเองได้
แจ๋วอะ
แจ๋วอ่ะ
ได้ไหม
เนาะแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
เออ ไปถอดตรงบันไดอ่ะนอนเนี่ยแม่ก็ใส่ให้ขึ้นข้างบนก่อน
นอน
รู้วิธีใส่
ลมลมเย็นดีนะ หนาร้อน
อืม
เดี๋ยวไล่เอง น้ำตรงนี้มันไม่แน่นเลย
ปกติป้าวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำเนี่ยหรือกลับไปแล้ว
ใครนะ
ป้าวัน
จริงๆทำแต่วันนี้เราไม่อยู่เราก็เลยบอกแกก็เลยขอไปพาพาหลานไปเที่ยวพอดีหลานก็มาค้างอยู่ที่บ้านป้าวัน
อ๋อ เออ
ถ้านนอีกรอบ
เอา ไป กระโดด อย่างนี้โอเคไหมสนุกไหม
สนุก อืม ไปเลย
เอาทำขาเดียวขาเดียวอย่างนี้ด้วย
โอ้เก่งมาก อ่ะลากมันกลับไปตรงนู้นไปถอดเบลตรงนู้น
จับด้วย
ขึ้นไปยืนแล้วเดี๋ยวถอด
ยืนบนสุด
อ่า
อยาอยาอยา ลง
สนุกไหมคะ
สนุกวันนี้วันนี้ ต้องการปืนมาเล่น mission
เราอยากเล่นเตะบอลไหม
ต้องการอะไร
แล้วเสร็จแล้วก็ทะลุออก
ไม่ลูกบอลมันใหญ่ไม่ทะลุหรอก
ก็ ก็
ระวังนะ เหินเป็นไอ้นี่เลยเหมือนพวกเวลาดาราสตันท์เขาเล่นสลิง
รู้ไหมว่าตอนที่เราเล่น
ทิ้งตัวเอง
รู้ไหมว่าตอนเล่น ครั้งแรกนนปล่อยมือสองข้างเลย
เหรอ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่มี belt มันก็จะอันตรายใช่ไหม
ถ้ามีเบล ก็ปล่อยมือสองข้างได้ ถ้าไม่มีเบลอะ
ต้องจับสองข้างแน่นๆอาตานนท์ละ
โอ้ my โอ้ my
อืม
โอ้ my โอ้ my โอ้ my โอ้ มา อูเบอร์มา หนึ่ง
จับดีๆจับดีๆอย่า อย่าซ่ามาก อ่ะพร้อม Are you ready? Are you ready? ต้องตอบก่อน Are you ready?
ได้ไงนะ
ดังๆดิ
เย้
Are you ready?
แน่นี่อ่ะ
ไม่ได้ยินเลยตะโกนไม่ได้ยินเลย
ปุ้ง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  สวัสดีนี่คือสายการบินแอร์เอเชีย สลิงช็อต dot com slash ไปไปไป
จับ
โอเค
ไม่ใช่เอียงตัว
เล่นอีกครั้งเดี๋ยวเล่นให้ดูแบบว่าคนตายเลย โอ้ลืมปืน สักครู่ แล้วก็ปืนอยู่ไหนอ่ะ ไม่มี
ไม่มีปกติไม่ค่อยเล่นปืน
ไม่มีอ่ะไม่มี
ปืนอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ไม่อยู่ชั้นล่างขี้เกียจลงคือถ้าลงแล้วก็ลงเลยไม่เล่นอันนี้แล้วไง มันขึ้นลงมันจะเหนื่อยมาก
ขึ้นแล้วลงขึ้นลงไปมาตลอดเลย
เออมันหลายชั้นไงมันขึ้นลงขึ้นลง
อ่ะช่วยดันช่วยดันช่วยดันทีไหม
อ่ะช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อย เอ้ยเลื่อยเลื่อยเลื่อย แม่บอกว่าช่วยอะไรน้องอ่ะดันอีกทีสิดันอีกทีสิ
ดันแรงๆหน่อยดิ
จะมาเฮียเมฆก็ตายเลย
นี่นี่นี่ห้อยห้อยเหมือน ซาฟารีเวิลด์เลยใช่ไหม
ซาฟารีเวิลด์เลยเออเหมือนที่สปันซาฟารีเวิลด์เลยใช่ป่ะที่คนที่ตายอ่ะคนที่ตายอ่ะ
แบบว่าถ้าคนที่ตายมันต้องไม่จับเลยดิ
นนนนลากเชือกไปลากเชือกตรงพุงเฮียเมฆแล้วก็
เอออย่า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 ไม่ไม่เจ็บอยู่ไม่เจ็บอยู่อย่าเพิ่ง
เอาเอาเอาเฮียเมฆก็ไปเองเมฆก็เหินไปเอง เฮียเมฆเขาจะเหินอ่ะ
เอออย่า
ไม่ไม่ดันไม่ดันละ
อีกรอบหนึ่งนะ
เอออีกคนละรอบนะโอเคไหม อีกคนละรอบแล้วเลิกแล้ว เนี่ยนนท์ดูนี่ เห็นไหมเขา เขามาตรงเนี้ยชนปูนจนแตกเลยเห็นป่ะเนี่ย เนี่ยเขาชนปูนจนแตกเลย
ถ้าเราเล่นเสร็จเราเราเล่นปีนปีนก็ได้นะนนท์อยากเล่นปีนปีนไหมปีนรั้ว
เป็นปีนยังไง
เอาถอดชุดก่อนไหมเอาไหมอยากปีนรั้วไหม
เรียนรู้เรียนรู้
หรือหรือมาอีกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยมาปีน
อีกรอบนึงแล้วไปปีนรั้วไหม
แล้วก็ ต้องต้องใส่
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวปีนให้ดูแต่ใส่ตัวแต่ใส่เชือก
ไม่ได้เออ
มันมันมันต้องใส่เชือกเพื่อความปลอดภัย
อ๋อก็เดี๋ยวไปแขวนเอาไว้ที่รั้วอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
ไม่ แบบว่าเอา
ถ้าถ้ารั้วไม่ค่อยเป็นไรเพราะว่าเราไม่ต้องมีแรงกระแทกอะไรเยอะ
ก็อย่างนี้ไง
อะไรอ่ะ
ป๊าป๊า
แล้วก็ใส่ safety แบบคล้องไว้ไงเหมือนเวลาเราปีนหน้าผาแล้วมันก็ต้องไปคล้อง
ใส่ให้นอนหน่อย ใส่ ให้นอนหน่อย
เดี๋ยว
ใช่ แล้วนนจะเล่นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเล่นให้ดูนะ
ทำยังไง
จับสองมือก่อน
ป๊าป๊าอุ้มไปทางนั้นหน่อย
ไม่ได้สลิงมันเส้นตรงเท่านี้
ไม่ได้เส้นเส้นไม่ถึงเส้นไม่ถึง
ต้องถอดต้องถอดถ้าจะเล่นปีนรั้วก็ต้องถอด
โอเค
ถอดเป็นหรือเปล่า ไม่ถึงหรอกอันนั้นมันนับนับน้ำหนักต้องกลับไปที่เก้าอี้ก่อน
ถึงจะถอดได้
ยืน เออแล้วก็ยืนขั้นบนสุดเลยถึงจะถอดได้ ระวังไอ้ที่หนีบนะมันหนีบนิ้วนะครับ อืม โอเคแล้วอันนี้ก็ปล่อยไปก่อน
เดี๋ยวมาเลย
ปีนเป็นเปล่า skill ลิงมีเปล่า skill ลิง อ่ะหันหน้ามาให้ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นนะท่านั้นสวยเลยอ่ะหันหน้ามาก่อนหนึ่งนนหันมาเท่ๆก่อนเร็วทำท่าเยี่ยมๆอย่างนี้มือหนึ่งหนึ่งสองเยี่ยมๆด้วยเออนี่ นี่
นี่นี่นี่แบบเฮียเมฆดู
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มจะ adventure ตืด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  เอาเอาเอา
อ้าวเจ็บเจ็บ
ตายแล้วยังเนี่ย
นี่เมฆ
ไปสะกิดสะกิดดูซิตายหรือยัง
เมฆไปเพิ่มที่ที่ที่ล็อกอีกตัวหนึ่งแล้วเมฆไต่ไต่ เพดานได้เลยเนี่ยเพิ่ม
ไต่อะไร
แล้วก็ตัวล็อกค่อยๆล็อกล็อกเอา
ต้องมีสองล็อก
เออ
สองล็อกล็อกหนึ่งไว้ ให้ปีนล็อกหนึ่งไว้ให้เล่นสลิง
ล้างมือ
แล้ว
ตีลังกาได้เปล่า
ไหน ใส่ได้ไหม
ถ้าพูดเดี๋ยวเราใส่เองเรารู้วิธีใส่
เดี๋ยวเฮียเมฆก็ตีลังกาให้ดูนนนี่อ่ะหนึ่งสอง
นกก็ทำได้
เลอโอ้โห
อ่ะ ตีลังกาได้มากสุดกี่ตลบ
กี่ตลบต่อกันอ่ะเมฆกี่ตลบต่อกันเอาตั้งแต่ต้นอ่ะมาเลย
สาม
นนห้า
นน
แล้วเราก็จะทำแบบนี้
เมฆเมฆเสื้อขาวเสื้อขาวเดี๋ยวดำเดี๋ยวดำอย่าเวอร์
เจ็บไหม
นนท์เขาจะทำแบบนั้นเชื่อดิ
เวอร์
อานนท์ตีลังกาครั้งเดียวให้ดูหน่อยดิ
อ๋อเมฆนนท์จะทำเป็นพี่สตันใช่ไหมไหนนอนนอนเป็นพี่สตันสิ เออ
<laughs>
อ่ะยกนนท์กลับหน่อย
อ้าวถึงไหม
เอ้ยประวันมาเดี๋ยวก่อนต้องรอประวันก่อน
คือยังไง
ไม่ประวันก็เพิ่งเปิดประตูเข้ามา
หนึ่ง สอง นี่ให้เปลี่ยนเชือกเชือกเล่นไหม หนึ่งสอง สาม
เออประวันเข้ามาในบ้าน ที่ว่าที่ว่าตัวมันมีถุงๆอยู่อ่ะสีฟ้าที่มันมีมายงชิดอยู่นิดหน่อยอาจจะมีเรียงค่ะ
ไอ้ ยายจริงเจ็บอยู่เจ็บอยู่
อยู่ชั้นดาดฟ้าเล่นเอนั่นอยู่บนโถงอ่ะ
อาตีลังกาให้ดูหน่อยไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอด
เดี๋ยวเมฆดันนั้น
โอ้ยอย่าจับ
อ๋องั้นงั้นบอก เออค่ะ
เป็น
เอากระโดด หรือปลดล็อก
เฮ้ยระวังโดนฟาดหัวเมฆเนี่ย เตะบอลไหม
นี่ตีลังกาให้ดูหน่อย
ไม่ ตีลังกาให้ดูหน่อยห้าตลบเป็นยังไง
ห้าตลบเป็นไง หนึ่ง
หนึ่ง
เห็นไหม
สอง
เห็นไหมเฮียเมฆเขาเดาถูกเลย ว่านนท์จะลงไปกิ้ง ไม่ใช่ตีลังกาจริงๆเป็นการกิ้ง เราตีลังกาจริงๆสิให้เฮียเมฆทำให้ดูเฮียเมฆทำสามทีให้ดูก่อน
สามทีน่าจะมึน
หลบหลบหน่อยหลบหน่อย เฮียเมฆเขาจะทำให้ดูว่าสามทีมันต้องเป็นสามทีเต็มๆไม่ใช่สามทีไปกิ้งๆนะ หนึ่งสองสามอ่ะเมาเมาเมา ของนนท์ก็เป็นเต็มเต็มนะต้องเต็มเต็ม หนึ่ง
อ้าว
สองอีกทีหนึ่ง สามเอาอีกทีหนึ่ง สี่อ้าวมืนยัง
นนท์ทำแบบเนี้ย
นนท์ไม่ตีลังกาเขาเรียกว่าทำแค่ตะแคงตะแคงใช่ไหม
ตีลังคาขาขาต้องชูชี้ชี้ชี้ฟ้าด้วยชี้ฟ้า
ชี้ท้องฟ้า
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เกือบละเกือบละ ขายาวๆขึ้นฟ้า
ไกลก็ลากสลิงมาหน่อย
ตอบว่าเฮียเมฆสิครับไม่ใช่คำว่าใครก็ได้มันไม่มีใครทำไงงั้นใครก็ได้ก็ทำเองต้องบอกว่าเฮียเมฆครับ
จะไปทำอะไรอ่ะ
นนท์จะปีนเขา ไม่มีภารกิจสำหรับนนท์เกี่ยวกับไอเนี่ย ได้ไหม
ทำไงนนท์ต้องจับสองมืออันนั้นปล่อยก่อนอันแดงๆปล่อยก่อน นนท์ นนท์ปล่อยอันนั้นก่อนไม่งั้นนนท์เขาจะไม่มีมือจับตัวเองให้แน่นๆอันนั้นน่ะไม่เอาเออ
แล้วแล้วเวลาตกอ่ะ
ไม่อันนี้มันไม่ไปคล้องไว้อันนี้ถ้าเธอตกมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ไปคล้องไว้ไง
แล้วมันแล้วมันคล้องยังไง
มันต้องเอาไปทั้งหมดทั้งเส้นเลยไปคล้องแต่พอคล้องเสร็จนนท์ก็จะปีนไม่สะดวกแล้วไง
ก็สะดวก
แป๊บนึงนะแม่ขอเชือกเส้นนี้ก่อน มันน่าจะยาว
เดี๋ยวนั้นจับให้นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวดูเฮียเมฆ
โอ้ยดื้อ
เฮ้ยเก่ง
เมฆจะเล่นอะไร
เหล็กมันรับน้ำหนักตัวเมฆไม่ได้หรอกนะมันบางเกินไป
ไม่ใช่
ไปทำอะไรไว้อะ ทำให้
ภารกิจ ก็ต้องไปจับเชือกเชือกเส้นนั้นให้ได้
ภารกิจ ต้องไปแตะให้ถึงใช่ไหม
เออ
โอเค
ชนะ อย่าปล่อย อย่าปล่อยขานะ โอเค ปล่อยได้ เดี๋ยวแม่ไปเก็บเอง กระโดดเลย
สักครู่เอเม่
สักครู่อะไร
ถอดถอดข้างหนึ่งก่อนข้างขวา ซ้าย ถอดข้างซ้าย อย่างนี้โอเค อย่างนี้แหละถอด
อย่าเพิ่งอย่าอย่าดึง
ใส่หนึ่งอันใส่หนึ่งชิ้นที่ เดิมใส่เดี๋ยวลืมไปใส่เอง
จะใส่ที่ไหน
ใส่ตรง ที่เดิมแล้วก็ ภารกิจคือทำให้เชือกทำยังไงก็ได้ให้เชือกเชือกมันย้อยมาที่ข้างล่างตรงนี้ เท่าไหร่ก็ได้
คือทำยังไง คือถ้าไม่คล้อง แม่ก็ทำไม่ได้เพราะมันสูง
ต้อง คล้องกับตรงไหนก็ได้ที่ใกล้พื้น
อย่างเช่นแบบ แบบ
แบบนี้แหละ
แม่คล้องอยู่ตรงนี้ แม่ก็ต้องเอาออก แล้วก็ทำแบบนี้
มีอะไรจะบอก
อย่าเพิ่ง
ของของของ จะไม่เกี่ยวของตรงนี้เหรอ
สมมติแบบนี้พอแม่ไปเอามาจากตรงนู้น ก็ของตรงนี้เหรอแบบนี้เหรอ
ใช่
โอ้ยง่ายเกินไป
ดูนะสักครู่
อาจจะทำอะไรเนี่ย
อย่าอย่าอย่า
ดูนะดูนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อย
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าปล่อย
ดูนะ
จะเอาไปทำอะไร
ก็เดี๋ยวทำให้ดูไงไม่เคยเห็นหรอไม่เคยเห็นทำแบบนี้หรอ
อันนี้ทำอะไร
สักครู่สักครู่นะ
ข้างบนไม่ร้อนเลยนะเนี่ย
เออ
นั่งแบบ
มา
เอาโต๊ะมาตั้งกินข้าวได้เลยแต่ขึ้นมาสูงเกินไป
นี่
จะทำอะไรถาม
นี่ไง ซื้อ
แล้วข้าจะไม่
ซื้อเต็นท์ซื้อเต็นท์มานี่ไงเต็นท์มาเหมือนออกออกค่าย
ตอนแรกตอนแรกมีซื้อโต๊ะไว้กะว่าเอ้ยวันหลังตอนปีใหม่ไปนั่งกินที่บ้านตอนนั้นให้ไอ้ย่าเทียมเฮียไปอ่ะ
เออ
ตอนนั้นให้ช่างเขาตัดไว้ว่าเผื่อจะไปปูที่ชั้นบนแต่ทำไปทำมามันไม่มีโอกาสหรอกเพราะว่า พอเราดูเราก็ดูแป๊บเดียวเราก็ขี้เกียจจะเอาหญ้าไปนั่งปูจะทิ้ง
ทำอะไร
เออ
เอาไว้มันก็ดำไงก็เลยอ่ะช่างมันไม่เอาแล้วกัน
นี่โอ้โหมี safety ด้วย
รับน้ำหนักไม่ได้
Hanger Cliff อะไรนะหนังเรื่องอะไรนะ
คลิป cliffhanger cliffhanger ไต่
Cliffhanger หนัง
ไต่ระห่ำนรก
ไต่ระห่ำนรก นำแสดงโดย
พากย์เสียงภาษาไทยโดย
นนทนนท์ไม่ใช่ Nattinont
เหยียบมาหนู
เอี่ยมเอี่ยมมะนาว
เอี่ยมมะนาว
นนท์ถามถามว่าโกเดตรู้จักนามสกุลเอี่ยมเอี่ยมมะนาวเปล่า
สักครู่ใครก็สอนที่มันแขวนขวาให้หน่อยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> ปีนขึ้นไปดีๆดิ
ต้องทำยังไง
ขึ้นไปยืนดีๆก่อน
นนท์จะทำอะไร
นนท์เขามีแบบสาย safety ไง เขาคล้อง safety อยู่
เออ
อืม
ไม่นะ
ทำอย่างนี้พอปีนถึงที่เราต้องการปีนขึ้น
เออ
เพิ่มเราก็ต้องเราก็ถอดสลิงอย่างนี้แล้วก็มี
จริงๆเขาต้องมีสองอัน เพราะว่าตอนที่เราถอดเกิดเราหล่น เกิดเราหล่นตอนที่เราถอดอ่ะ ปกติถ้าเกิดคนที่เขาปีนหน้าผาเขาต้องมีสองอัน เขาจะถอดอันนึงไปคล้องไว้แล้วตัวเขายังเหลืออันนึงอยู่ ไม่งั้นตอนที่ไม่ตอนที่นนท์ไปปล่อยคล้องอีกอันนึงตอนนั้นร่วงพอดี ใช่ป่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งอยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้อัดไม่ได้แบบ
อันอันนี้คือจำลองการการไต่เขา
ปลอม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 
ปลอม
แต่ถ้าไต่จริงๆของเขาต้องมีสองเส้น อืม
ๆ
ช่วยถ่ายคลิปรูปคุณนิดนึง
นี่ถ่าย
ดู ดูจริงจังมากเลย
อ่ะแล้วยังไงต่อ
แค่นี้ แล้วก็ลง
อ๋อ นี่เขาก็เหมือนไปดูไปดูคลิปอะไรมาถึงรู้ว่ามันต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่รู้ <laughs> อ๋อ
นนท์ไปดูอะไรมานนท์ถึงรู้ว่ามันต้องมีแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อมันเคยไป อัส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 สัมทนไงสัมทนมันมีที่ปีนเขา
เพราะ zipline
แล้วมันไปเขาดูเขาปีน
ตัว
ตอนนั้นนนท์บอกโอ้นนท์อยากจะปีน
เราต้องทำ mission ให้เมฆ
นนท์อยากจะปีนอย่างนี้แหละ
ไปแป๊บหนึ่ง
แต่แต่ถามเขาต้องบอกเหมือน
อันนี้
ต้องอายุ
มัธยม
mission
เยอะ
มัธยมขึ้นไปถึง
impossible for two
อัน นี้ สนุกไหมปีนหน้าผาที่บ้านโกสนุกไหม ที่บ้านมีที่ปีนหน้าผายัง
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่รั้ว อ้าวมันหลุดอ่ะ
ไหน มันไอ้นี่ไงเรานนยังแบบตัวเล็กอยู่มันเลยแบบใส่แล้วมันไม่ค่อยจะแน่นไง
นี่ บอก บอกบอกให้แม่ไปซื้อไปซื้อสองเส้นเลย
ซื้ออะไรสองเส้น
นี่ไงที่ที่คลิปคลิปอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็ปีนข้ามกำแพงมาข้ามมาฝั่งนี้เลย
ไม่ไม่
เพื่อนหมวยเขาเคยตอนบ้านนี้ยังไม่มีคนมาเช่าอ่ะเพื่อนหมวยมันมาบ้านนี้แล้วมันก็ปีนไปกระโดดไปบ้านเขาด้วยมันออกทางนู้นแน่ขึ้นข้างบนแล้วก็มาไต่ลงตรงเนี้ย
เออ
วันนั้นทำลูกบอลหลุดไปบ้านเขาไง ลูกบอลเล็ก
ไอ้รั้วนี่นะมาทำตอนหลังหรือว่าไง
ๆรั้วมันมีตาแหละแต่แรกอยู่แล้ว
คือ
มันต้องไปเอาสายนั้นลงมาให้ได้
อืม
เออ
ภารกิจเลยเหรอมันยากไปไหมอ่ะ
ภารกิจลับเลยอะ
นอนมองตาแล้วห้อยเลยดู
อย่าวิ่ง หลัง
มันก็ง่ายเกินไป
ง่ายเกิน
มันให้เกินไป
ถ้าทำไม่ได้อะ มีอุปสรรคนะ
นนท์ก็ต้องเอาสายนี้มาเกี่ยวกับตัวก่อน เอาข้างล่างมาเกี่ยวกับตัวก่อน
ต้องขึ้นอีกขั้นหนึ่งต้องขึ้นอีกขั้นหนึ่ง
เอาข้างล่าง
ต้องขึ้นอีกขั้นหนึ่ง
ข้างล่างมาเกี่ยว
ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวถ้านนตกนนจะถูกแขวนตรงนั้นตลอดกาลแล้วก็ไม่มีใครช่วยลงมาได้ เราไปทำอะไร
เอาถอดเฉยๆถอดเฉยๆพอเออถอดเฉยๆพอ
ห้ามโยนต้องปีนลงมา
ง่ายเกินไป
ง่ายคือ
อ่ะเดี๋ยวทำให้ยากกว่านี้ไหมล่ะ
ไม่แล้ว
ไม่เพราะมันไกลแล้วเดี๋ยวมือมือนนจะไม่ถึง
นี่คือง่ายสุดแล้ว
อ้าวถ้าง่าย
บ้านโกเป็นหน้าผาจำลองไปแล้วตอนนี้
เออ
อ่ะปีนหน้าผาจำลองนะเดี๋ยวถ่ายคลิปส่งอาม่า
ทำไงดี
เริ่มต้นยังไงครับหันมาทางนี้หน่อยครับผู้ปีนหน้าผาครับเราเริ่มต้นเราต้อง
ไม่ต้องมีอันนี้
มีสายเริ่มต้นเราต้องมีสาย safety ก่อนใช่ไหมครับ
โอเค เดี๋ยวไปผูกนี่ก่อน
อืม
ดูดิใครปีนถึงก่อนคนนั้นชนะ
อ่ะไม่ไปปีนข้างหลังฝั่งนู้น
ใครปีนถึงก่อนตนต้องเอาอันนี้ให้ไปถึงสุดด้วยแต่ไม่ไม่ต้องเพราะไม่มี ใครดูซิใครจะไปถึงตรงนั้น
อันนี้เป็น
อ้าว
ปีนหน้าผาจำลอง
ให้หนูเริ่มก่อนได้เลย
เอาหนึ่งสองอ้าวพร้อม
ห้าวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ้าวนนท์ถึงก่อนนะครับ ใครหัวชนรั้วกัน
หนึ่ง
ติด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 
ติดสาย safety
ขึ้นไม่ได้เพราะไอ้นี่แหละ
รู้แล้วว่าต้องไว้ตรงไหน
รู้รู้ตอนไหนเมย์ขึ้นไปถึงสุดแล้วก็กระโดดลงมาก็ชนะแล้ว
เจ๊แม่
อืม
มันเป็น
เอาต่อไปเป็นการแข่งขัน อะไรดี
สักครู่เดี๋ยวเราทำภารกิจให้เมฆก่อน คือ ต้องต้องใส่เชือกและปีนไป ไปตรงสักครู่เดี๋ยวนนเดี๋ยวเดี๋ยวนนทำของภารกิจของ
เขาบอกว่าให้มาให้เอานี้ใช่ไหม
เปล่าสักครู่เดี๋ยวนน
ล้างมือก่อน มือเท้ามา
โอเค
แค่นี้เอง
ก็อย่างเงี้ย
จะง่ายเกินไปละ
ให้มันอย่างเงี้ย
อืม
เวลาตกมันจะอย่างเงี้ย
เหมือนบนหน้าผาจำลองเวลาตกก็คือ ไม่หล่นใช่ไหม
ใช่
ให้มันนะ
ไม่ให้ลงมาแล้ว
จุก
ก็คือ ภารกิจก็คือทำอย่างนี้ก็คือ แขน ที่มันแขวนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทำยังไงก็ได้ให้มันไปตรง รั้วบน
รู้ว่าถึง
ตรงนี้
อ่ะแล้วแขวนไว้ตรงนั้นเสร็จแล้วนนท์จะไปไหนต่ออะ
เออ
แล้วนนท์จะทำยังไงนนท์ก็จะห้อยต่องแต่งเงี้ยเหรอ ลองดูสิ
แล้วหนูแล้ว
นนท์ลองห้อยต่องแต่งไหม
แล้วก็
ไม่ไม่ไม่มามันไม่ได้เออ นนนนทำอะไร
สักครู่เมื่อกี้ทำภารกิจ
ไว้แล้วพูดว่าสักครู่
เดี๋ยวเลือกภารกิจก่อน มีหลายภา
นี่เอามาก่อน
ระมีหลายภารกิจให้ทำเลย
กับยางนนท์
เออ นั่นแหละ
เล่นอยู่
เออเหลือสามนาทีนะเดี๋ยวจับเวลาสามนาที
มันแป๊บ
เพราะว่าเราเหลือเวลาไม่เยอะเพราะว่าเมื่อกี้เราดูการ์ตูน เดี๋ยวโกถ้ามีดังเสียงสามนาทีก็คือจบแล้วนะโอเคไหมนี่สามนาทีนะ
อย่ามาเงาะ ร้องไห้งองแง
เพราะโกจะไปอาบน้ำแล้วโกจะไปสระผม ร้อน
อ่ะ พี่เมฆทำอะไรของพี่เมฆ
เฮ้ยเมฆอันนั้นที่เกี่ยว safety ของเมฆเหรอ
เออเป็นไง
จะไปให้นนท์ทำภารกิจเหรอ
เออ
ภารกิจอันนี้เป็นภารกิจสุดท้ายสำหรับเด็กชาย Nattinont จะไปเก็บไม้แขวนเสื้อ ถึงหรือไม่โปรดติดตาม
ตรงนี้
ไกลไปไหมเมฆ
โอเค
เออ
ได้ไหมนนท์
นนเด็กชาย Nattinont กำลังจะปีนขึ้นไปทำภารกิจ แต่ว่ามันไม่ตรงที่แล้วมันจะขึ้นได้ไหม ไม่ต้องลงมาก่อนสิเพราะว่าน้องก็ต้องขึ้นไปตรงเมฆไง
นนท์ขึ้นตรงนั้นแล้วย้ายตำแหน่งเอาข้างบน
อันนี้เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับของวันนี้
โอ้ย
ได้ไหม
ตอนนี้ก็จะมีอุปสรรคด้วย
อุปสรรคอะไร
อ่ะ
ก็คือไม่จะปีนข้างๆ อ้าว เอาลงมาทำไม อ๋อ อ๋อไม่ใช้ไม้แขวนเสื้อ
อ่ะ
เอา
อ้าวขึ้นยัง
พร้อมยังพร้อมยัง
ภารกิจสุดท้าย เริ่มได้ จ้า
ไม่จะเป็นก็
เอาเอาด้วยเอาเอาสาย safety ไปด้วยเอาสาย safety ไปด้วยเอ้ยนนนนสาย safety ไปด้วยเดี๋ยวขึ้น
สาย safety สาย safety อย่าลืม
สายเซเป้
ไม่ถึง เอาสาย safety ไปด้วยเดี๋ยวขึ้นไม่ถึง เออ แสดงว่าเขาดูนะเพราะว่าเวลาพี่เขาห้อยอ่ะเขาก็จะไปห้อยเหมือนท่าที่เขาทำอ่ะใช่ป่ะ
อืม
ไม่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 ไปเกะกะที่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหล่น
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนเปลี่ยนเอาสาย safety เปลี่ยนตำแหน่งด้วยสาย safety เปลี่ยนตำแหน่ง
โอเค
โอ้ย
ต้องหันไปทางนู้นเออ สาย safety อยู่ไหนดีครับ
อยู่ที่เดียวกัน
เมฆไม่ต้องหรอก
เอาใส่สาย safety ก่อน
อยู่ตรงนี้โอเค
ล็อกสาย safety ก่อน
ชึ่ง
โอ้ยง่ายเกิน
ง่ายเกินต้องเราเราก็ต้องลงมาพร้อมไม้แขวนแล้วก็สาย safety ลงมาด้วยครับ ไอ้สาย safety ไม่เอาลงมาคุณ
เฮ้ยโชว์ เฮ้ยโชว์
เมฆเดี๋ยวน้องเขาหล่นเมฆมาเฮ้ยโชว์อะไร อ่ะลงได้เลยลงได้เลยสาย safety ไม่เป็นไรละช่าง
เอ๊ะ
หนีบนิ้วอะสิใช่ไหม อ่ะหันไปหากล้องหน่อยการภารกิจเสร็จเรียบร้อย